ในยามที่พี่คิดถึง ในยามที่พี่มาหา อยากจะกอดเกสร ทำไมเกสร ถึงต้องรังเกียจหนีพี่เช่นนี้
พี่โพทอง พี่ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ ทำไมกันเหรอ เกสรคนนี้ มันเป็นสาวบ้านนอก พี่คิดจะหลอกเกสร อยากจะทุบตีเกสรยามไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ
เกสรจะพูดอะไร
ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหม ตั้งแต่วันนั้น แม้หากพี่นั้นกลับมาหาฉัน แม้แต่สายตาฉันก็จะไม่แล แล้ววันนี้พี่ยังจะกล้าแบกหน้ามาหาฉันอีกเหรอ
นี่เธอพูดอะไร พี่งงไปหมดแล้ว
พี่โพทอง
พี่รักเธอเกสร
อย่ามาจับฉัน
ทำไมฉันจะถูกเนื้อต้องตัวเธอไม่ได้
พี่ก็มันก็เหมือนผู้ชายทั่วไปนั่นแหละ ที่มักหวังเพียงแค่จะได้ พี่จำคำเจเกสรคนนี้เอาไว้นะ สี่ห้องหัวใจของเกสรคนนี้ ไม่มีวันมอบให้แก่พี่อีกไอ้ผู้ชายใจดำ ไปกันเถอะกิ่งแก้ว
ไปกันเถอะเกสร
เกสร มันเกิดอะไรขึ้นกับข้า ทำไมเกสรถึงเกลียดชังข้าเช่นนี้ หมดแล้วเหรอ ความรักที่เคยมีให้กัน ในเมื่อคนเรามันไม่รักกันก็คงจะบังคับใจกันไม่ได้ พี่ลาก่อนเกสร
เมื่อนั่ง วิตก หัวอกสะท้าน แสน ทรมานจริงน้อง ลูกที่จะเกิดกลับไม่มีพ่อ หัวอกแม่ท้องใช่น้อยผัวตัดเยื่อใย ว่าสายสวัสดผัวตัดเยื่อใย ว่าสายสวัสด เสมือนมีดบาด ซ้ำรอย พี่โพทอง ทำไมเลยจ้ะพี่ พี่เคยบอกว่ารัก พี่ไม่เคยคิดที่จะรังเกียจวิปริตคนนี้ พอวิปริตคนนี้ หลงเชื่อน้ำคำของพี่ เพราะว่าวิปริตคนนี้รักพี่หมดทั้งหัวใจ อีกอย่างตอนนี้ วิปริตก็ตั้งท้องลูก อีกเพียงไม่กี่วันลูกจะลืมตามองโลกแต่ตอนนี้กลับไม่มีพ่อ
วิปริต วิปริตจ๋า วิปริต ผัวมาแล้วจ้าวิปริต
พี่โพทอง ฉันอยากจะรู้นะ ทำไมตอนนี้ ตอนนี้พี่กลับมาที่นี่ทำไม
วิปริต ทำไมมันเกิดอะไรกับเจ้า ผัวมาแล้ววิปริต
พี่โพทอง ทำไมเลยจ้ะพี่ ทำไมตอนนี้พี่ถึงมาถามฉัน ว่ามันเกิดอะไร ทำไม ทำไมเหรอ พี่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ใคร ใครที่ทำกับวิปริตอย่างนี้ เอาละ ฉันบอกกับพี่ให้รู้
ฟังพี่ก่อน สิ่งที่พี่หายไป เพราะว่า มันมีเหตุ พี่ถูกยักษ์คีรี อุ้มตัวพี่ไป
เอาละ พี่ไม่ต้องสรรหาคำพูดที่จะมาแก้ตัว พี่โพทอง ในเมื่อวันนั้น วันที่ฉันตามพี่ไป ฉันไปบอกข่าวดีกับพี่ ว่าวิปริตคนนี้ตั้งท้อง แต่พี่ กลับผลักไสไล่ส่งฉัน ฉันเรียกพี่ว่าโพทอง พี่กลับบอกว่าฉันว่าโพชุบ
เดี๋ยว
เอาละ
พี่งงไปหมดแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอวิปริต พี่ยังไม่เคยเจอเจ้าเลย ตั้งแต่คีรีเนี่ย อุ้มพี่ไป พี่กลับเข้าไปในเมือง เสร็จพ่อ ก็ส่งขับไล่พี่ หาว่าพี่ เป็นลูกเนรคุณ ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ นี่เจ้าก็อีกคนงั้นเหรอวิปริต
พี่โพทอง ในเมื่อวันนั้น พี่บอกกับวิปริตคนนี้ ว่าพี่ไม่เคยรู้จักฉัน พี่ไม่มีอะไรที่จะยุ่งเกี่ยวกับฉันกับโลกในท้องเอาล่ะในเมื่อวันนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าชีวิตของวิปริตคนนี้จะไม่มีพี่โดยเด็ดขาดพี่มาทางไหนพี่ก็กลับไปทางนั้นเลย
วิปริต วิปริต โอ้น้ำใจ เมียจาง เออเออ เงอเออเออ มังขับไล่ วิปริตพี่ผิดอะไรวิปริต จะกลับมาคุยกับพี่ก่อน ดวงใจ ของพี่เออ เออเออ เออ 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 ยังมีให้ ความรัก สุดอาลัยเออเออ เออ เออ มาตัดขาด ในชาติ ครั้งนี้ เออ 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 คง ไม่เห็น วิปริต ในเมื่อเธอตัดขาดเยื่อใยจากพี่ จะเป็นเหลือเกิน พี่จะต้องไปตามทางของพี่
พี่โพทองนะพี่โพทอง ไม่น่าทำแบบนี้กับคีรีเลย คีรีเนี่ยอุตส่าห์ออกตามหา พร้อมด้วยลูกน้อย แต่พี่โพทองเนี่ย ก็ได้ไล่ทำร้ายคีรีมา น่าจะเห็นแก่ลูกของในท้องของเราบ้าง พี่โพทอง พี่จะกลับมาทำไม
คีรี ทำไมเจ้าพูดอย่างนี้กับพี่ล่ะ
พี่พูดเหมือนกับจำไม่ได้ว่าพี่เคยทำอะไรกับฉันเอาไว้
นี่พี่ทำอะไรกับเธอไว้คีรี ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่กลับมา พี่ยังรักคีรี พี่ห่วงคีรีเสมอ
พี่ไม่ต้องมาพูด ในเมื่อฉันออกตามหาพี่ ฉันหาพี่เจอ แต่พี่กลับบอกว่าพี่ไม่ใช่พี่โพทอง ไล่ทำร้ายฉันมา
มันเกิดอะไรขึ้น
พี่อย่ามาทำเป็นไขสือทำเป็นไม่รู้ พี่ทำกับฉันเอาไว้ แล้วพี่กลับมาหาฉันทำไม
นี่พี่มาหาเธอนะคีรี
นี่ พี่มาทางไหนพี่กลับไปทางนั้นเลยนะและจำไว้อย่ามาเหยียบที่นี่อีก
คีรี มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ย ทำไมทุกๆคน ต่างเข้าใจว่าไอ้โพทองคนนี้มันชั่วช้ายิ่งนะ เอาล่ะคีรี ในเมื่อน้อง หมดรักหมดอะไรในตัวพี่แล้ว พี่ก็จะไม่ขอให้อยู่อีกต่อไป พี่จะไปตามทางของพี่
น้ำผมโพทอด เอ่ยอนุสรณ์ มีแม่เกสรแก้มใส ส่วนพ่อเรานี้ ไม่รู้อยู่ไหน มีแม่เอาใจ เหลือล้น กระท่อมน้อยๆ เราอยู่กับแม่ เราอยู่กันแค่ สองคน โพทอด แม่เกสร ทุกๆวันนี้นะ เราเองโพทอด สงสารแม่ยิ่งนัก และอีกอย่างหนึ่ง ตั้งแต่เติบโตขึ้นมา เห็นแต่หน้าแม่แม่เกสรเท่านั้น ที่เลี้ยงดูเรามา และอยากจะรู้ซะเหลือเกิน ว่าพ่อของเราน่ะอยู่ที่ไหน เขาเป็นใครกัน มีแต่แม่เท่านั้น ที่คอยดูแลเอาใจใส่ โพทอดคนนี้ตลอดมา พูดถึงแม่ เราเองก็สงสาร เป็นประจำทุกๆวัน แม่จะมาหาเราโพทอด
โพทอดลูกบ่นอะไรอยู่หรือเปล่า
แม่ แม่จ๋า โพทอดไหว้จ้ะแม่
ไหว้พระเถอะลูก ว่าแต่โพทอดน่ะบ่นอะไรอยู่เหรอแม่ได้ยิน
แม่ แม่จ๋า
ว่าไงจ๊ะลูก
โพทอดนะ ทุกๆวันแม่ก็รู้ใช่ไหม โพทอดนะ เติบโตขึ้นมา มีแต่แม่เท่านั้นที่เลี้ยงดู แต่ลูกอยากจะถามแม่ ลูกต้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ต้องการอยากจะรู้ ว่าพ่อของโพทอดน่ะ เขาเป็นใครกัน และเขาอยู่ที่ไหน แม่รู้หรือเปล่า
โพทอด
จ้ะแม่
มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่แม่เนี่ยต้องบอกเจ้าสักที ก็ได้ ถ้าโพทอดอยากรู้ แม่เกสรผู้นี้ก็ใช่คนใจร้าย เจ้าน่ะเกิดมาก็มีพ่อเหมือนคนอื่นเขา
จริงเหรอแม่
จริงสิ เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าโพทอดน่ะ ไม่ใช่ลูกของสามัญชนคนธรรมดา พ่อของโพทอดมีนามว่าพระองค์โพทอง เป็นราชโอรสอยู่ภายในเมือง
พ่อของโพทอดเนี่ย เป็นถึงกษัตริย์อยู่ภายในเมืองหลวงอย่างนั้นเหรอแม่
ใช่โพทอด แต่ด้วยพ่อของเจ้าเนี่ย ทำให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจ จนแม่เนี่ย ไม่คิดที่อยากจะกลับไปหาเขา
แม่จ๋า ทุกวันนี้นะ ลูกเติบโตขึ้นมา ก็พอจะรู้อะไรอยู่บ้าง เรื่องที่มันเลวร้ายลงให้มันผ่านไปเถอะแม่ เอาอย่างนี้กันแล้วกัน
โพทอดพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงลูก
โพทอดนะ ต้องการอยากจะเห็นหน้าพ่อ ที่เป็นกษัตริย์อยู่ภายในเมืองหลวง
อยากเห็นหน้าพ่อ
วันนี้นะ โพทอด จะพาแม่เข้าสู่ภายในเมืองหลวงนะแม่
โพทอดมันจะดีเหรอลูก
เอาเถอะไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ไปด้วยกันนะแม่ไปเถอะ
ก็ได้จ้ะ
ชีวิตบุญทิ้ง สุดกำหนด ผมโศกกำสด ใจเศร้า มีแม่ไล่พ่อคอยขัดเกลา ปวดใจ ของเรา เหลือล้น ชีวิตนี่หนอ ช่างทรมาน เหมือนอยู่ ในม่าน มืดมน ผมโพทิ้งคนนี้ ตั้งแต่เกิดมา มีแม่วิปลาส ที่คอยดูแลโพทิ้ง แต่ส่วนพ่อนั้น ถามแม่ ทีไร แม่ก็ไม่ค่อยตอบเอาแต่ร้องไห้ แต่วันนี้โพทิ้ง ถ้าเจอแม่อีกครั้งหนึ่ง โพทิ้งคนนี้ จะถามแม่ ว่าพ่อของโพทิ้งนั้น เป็นใคร และอยู่ที่ไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่โพทิ้งนั้น สงสารแม่เป็นยิ่งนัก แม่
โพทิ้ง
เป็นยังไงบ้างครับแม่
ตอนนี้แม่สบายดี ว่าแต่โพทิ้งเถอะลูก ทำไมล่ะลูก ทุกทุกวันโพทิ้งลูกแม่ จะออกไปวิ่งเล่นข้างนอก ทำไมวันนี้ ลูกแม่ไม่ออกไปเล่นเหมือนเคยล่ะลูก
แม่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าโพทิ้ง ออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกโพทิ้งก็จะโดนล้อ ว่ามีแม่เป็นผี โพทิ้งเป็นผีบ้าง โพทิ้งนั้นอายเขาแม่
โพทิ้ง โพทิ้งอายเขาเหรอลูก
ใช่แล้วครับแม่ แต่มีอีกอย่างนะแม่ ที่โพทิ้งนั้นข้องใจ ก็มีแค่เรื่องของพ่อเท่านั้น ที่เวลาโพทิ้งถามแม่ทีไร แม่ก็เอาแต่ร้องไห้
โพทิ้ง ในเมื่อวันนี้
ครับแม่
โพทิ้งเอ่ยถามกับแม่ ว่าพ่อของเจ้าเป็นใคร อยู่ที่ไหน ถึงเวลาแล้ว สิบกว่าปีที่แม่คนนี้ ปกปิด ความจริงมาโดยตลอด วันนี้แม่จะบอกให้เจ้ารู้ก็ได้ ว่าพ่อของเจ้านี่คือใครอยู่ที่ไหน โหทิ้ง
จริงนะครับแม่
ฟังแม่ให้ดีนะลูก พ่อของเจ้า เขาไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เขาคือราชโอรส ให้นามว่าโพทอง
โพทอง
ใช่แล้วลูก
จริงเหรอแม่
ใช่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแม่ ในเมื่อโพทิ้งรู้ความจริงหมดแล้ว โพทิ้งขอออกไปตามหาพ่อนะครับแม่
โพทิ้ง หากแม้ว่าลูกต้องการที่อยากจะเจอพ่อ แม่คนนี้ก็จะไม่ขัดใจ หากแม้ว่าเจ้าเดินทางแล้วระวังเนื้อระวังตัวดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะ
ครับแม่แม่อยู่ที่บ้านรอโพทิ้งกลับมานะแม่ ถ้างั้นแม่โพทิ้งไปก่อนนะแม่
ตอนนี้โพทิ้งเดินทางไปคนเดียวเราเองนี่ก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้เอาอย่างนี้ซะดีกว่าจะตามลูกไปซะดีกว่า
ชีวิตไม่โก ผมโคจาก พ่อไม่เคยรัก ดูแล มีเพียงแต่แม่ ที่เลี้ยงมา ชีวิตของข้าทุกแท้ พ่อนั้นให้แม่ ผมต้องรับบาปเพราะพ่อไม่รับดูแล ชีวิตของข้าเกิดมา ในความคิดในหัวสมองคุ้นคิดอยู่ทุกวี่วัน ว่าด้วยเหตุใดกันเล่า เราถึงมีเพียงแต่แม่ สิ้นไร้ด้วยพ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โพจากผู้นี้ เฝ้าคุณคิดและอยากจะไต่ถามผู้เป็นแม่ ว่าพ่อของโพจากนั้นเป็นใครอยู่หน้าที่ใด แต่โพจากก็ไม่เคยที่จะกล้าถามผู้เป็นแม่
โพจาก นั่งบ่นอะไรอยู่ละลูก
แม่จ๋า
ว่ายังไงล่ะจ๊ะ
โพจากอยากจะรู้เหลือเกิน ทุกๆวันนี้โพจากเห็นบางครั้งบางเวลา แม่นั่งซึมเศร้าเหงาใจ เหมือนแม่มีเรื่องอะไรที่ทุกข์อยู่ภายข้างในหรือเปล่า
โพจาก จริงๆแล้วเนี่ยแม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกลูก
แม่ไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเช่นนั้นก็ดีแต่โพจากสิแม่ โพจากนะอยากจะรู้ เรื่องเรื่องหนึ่งแม่พอที่จะบอกโพจากได้หรือไม่
นี่โพจาก
จ๋าแม่
ลูกอยากจะรู้อะไรเนี่ยแม่ก็ย่อมบอกลูกได้ทั้งนั้น
ถ้าแม่บอกลูกได้ แม่จงเร่งตอบเพราะว่าโพจากอยากจะรู้ว่าใครคือผู้ให้กำเนิด โพจาก
โพจาก
จ๋าแม่
โพจากอยากจะรู้จักพ่ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
ก็ได้ นี่มันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว แม่เนี่ย ไม่เคยได้เล่าเรื่องของพ่อเจ้าให้เจ้าฟังเลย จริงๆแล้วพ่อของเจ้าเนี่ย เขาเป็นมนุษย์ เขามีชื่อว่าโพทอง โพทองเนี่ยไม่ใช่ไพร่สามัญชนคนธรรมดา เขาเป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะลูก แต่ที่แม่ไม่ได้เล่าให้เจ้าฟัง ก็เพราะว่าพ่อของเจ้าเนี่ย เขาได้ทำร้ายแม่ เขาไม่รักแม่แล้ว แต่ในเมื่อเวลาเนี่ยผ่านมาก็เนิ่นนานแล้ว ลูกอยากจะรู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นใคร
ตอนนี้ลูกรู้ ว่าพ่อของลูกมีชื่อว่าโพทอง แต่ลูกอยากเจอพ่อนะแม่ หนูอยากมีพ่อเขาบ้าง
อาใจเย็นๆโพจาก ในเมื่อเป็นความต้องการของลูก แม่คนนี้เนี่ย จะขอพาเจ้าเนี่ยไปตามหาพ่อเอง
แม่พูดจริงๆนะแม่
จริงสิแม่รู้ว่าพ่อเจ้าเนี่ยอยู่ที่ไหน
ถ้าแม่รู้แล้วแล้วก็เราจะช้ากันอยู่ใหญ่เร่งเดินทางไปหาเสด็จพ่อกันเถิด
ไปดีกว่าลูก
โพทอดตามแม่มานะลูก
แม่
เสด็จพี่นักกลุ้มพระทัยเป็นยิ่งนัก
ที่นี่คือที่ไหนกันล่ะแม่
ก็นี่ไงล่ะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาเจ้าเนี่ยมาหาพ่อ
จริงเหรอแม่
จริงสิจ้า
เห็นรีบเข้าไปเลยแม่
ตามแม่มานะ
เสด็จพี่
ว่าไงเลยจ๊ะ
ใช่ว่าหญิงจะไม่กลุ้ม คิดถึงโพทอง ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
เจ้าไม่จำเหมือนมั่งเหรอ ว่าโพทองสายเลือดของเรา เขาตบกะที กับพ่อกับแม่เช่นนี้ เขาไปที่ไหนก็ดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาหรอก
เสด็จพี่สายเลือดของเรานะ แต่ก็เอาเถอะ หญิงจะพยายามทำใจ เอ้า
อ้าว
ถวายบังคมด้วยเบค่ะ หม่อมฉันนั้น ต้องขออภัยโทษด้วยที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ไม่เป็นไรหรอก อยากจะรู้เหลือเกิน อยู่ที่ไหน จู่ๆมาขึ้นเฝ้ามีธุระอะไรเลยจ๊ะ
ในวันนี้ที่หม่อมฉันมานั้น หม่อมฉันมีธุระจำเป็น ที่อยากจะมาหาเสด็จพี่โพทองเพคะ
เอ้า เสด็จพี่
เสด็จพี่โพทอง เจ้าหมายความว่าเช่นไร ถึงมหาโพทองเช่นนี้ เจ้ารู้จักกับโพทอง ในฐานะอะไร
หม่อมฉันเอง
ข้าพเจ้าโพสี อยากจะทราบเป็นยิ่งนัก
หม่อมฉันเอง เป็นเมีย ของเสด็จพี่โพทองเพคะ
หืม
เสด็จพี่
เป็นเมียของโพทอง เจ้าชื่อว่าอะไรกันหรือ
หม่อมฉันนามว่าเกสรเพคะพระองค์
เกสร เจ้าโพทอง ใช่เป็นลูกของฉันก็จริง แต่ตอนเนี้ย โพทองไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ฉันเนรเทศออกจากเมืองไปแล้ว
เนรเทศ
ใช่
เป็นความจริง
โพทอง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่